สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Verse ช่องรีวิวรถยนต์แห่งอนาคตที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ ดีไซน์ล้ำและสมรรถนะเหนือระดับจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่จากโตโยต้าที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ Toyota Travo Pick Up Truck รถกระบะขนาดกลางที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุก การเดินทางและการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัวโตโยต้าต้องการให้รุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทานและความล้ำสมัยในโลกของรถกระบะยุคใหม่ Toyota Travo Pick Up Truck 2026 ถูกออกแบบมาใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิด Tough but Smart หรือแข็งแรงแต่ชาญฉลาดรูปลักษณ์ภายนอกมีเส้นสายที่คมเข้มและทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเงางาม ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้รับกับแนวกันชนด้านหน้าอย่างลงตัว ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนเพิ่มความบึกบึนและช่วยในการแยกอากาศขณะขับขี่ทำให้รถดูมีพลังและน่าเกรงขาม ด้านข้างของ Toyota Travo ถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงด้วยเส้นคาดตัวถังที่วิ่งจากด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตและมั่นคงในทุกสภาพถนน ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายแบบ LED แนวตั้งขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน พร้อมโลโก้โตโยต้าที่อยู่กลางประตูท้ายอย่างสง่างาม ตัวกระบะท้ายถูกออกแบบให้มีพื้นที่กว้างและลึก สามารถบรรทุกของได้มากกว่า 1 ตัน และยังมีช่องเสียบไฟ 12V สำหรับใช้งานอุปกรณ์เสริมเมื่ออยู่นอกสถานที่ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Travo Pickup Truck 2026 มีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เหมาะกับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์ในเมือง วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในเป็นแบบ soft touch ผสมหนังสังเคราะห์ เพิ่มความหรูหราและให้สัมผัสที่สบาย แผงหน้าปัดกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับระบบการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ให้เสียงคมชัดและทรงพลังเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านหุ้มหนังแท้ มาพร้อมปุ่มควบคุมระบบเสียงและระบบช่วยขับต่างๆ หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน รวมถึงโหมดการขับเคลื่อนและระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง นอกจากนี้ยังมีระบบไฟ ambient light ภายในห้องโดยสารที่สามารถปรับเฉดสีได้ตามต้องการ เพิ่มบรรยากาศที่ผ่อนคลายขณะขับขี่ ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Travo Pickup Truck 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตร และเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตร สำหรับรุ่นดีเซลให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ส่วนรุ่นเบนซินเทอร์โบให้พละกำลัง 245 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT รุ่นใหม่ที่ให้การตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time 4WD ที่สามารถปรับการทำงานอัตโนมัติตามสภาพถนน ระบบกันสะเทือนของ Toyota Travo ถูกพัฒนาใหม่โดยใช้ช่วงล่างหน้าแบบปีกนกคู่และหลังแบบคอยสปริงที่ให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคงแม้ในเส้นทางขรุขระ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมระบบ ABS EBD และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมการทรงตัว VSC และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ช่วยให้การขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ในส่วนของเทคโนโลยี Toyota Travo Pickup Truck 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบตรวจจับรถด้านหลังขณะถอย ระบบกล้องรอบคัน 360 องศายังช่วยให้การจอดหรือขับในที่แคบทำได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้โตโยต้ายังได้เพิ่มระบบ Multi Terrain Select ที่ช่วยให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับขี่ตามพื้นผิวถนนได้ เช่นโหมดโคลนทรายหรือหินทำให้รถสามารถรับมือกับเส้นทางทุรกันดารได้อย่างสบาย ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control ก็ช่วยให้การลงเขามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น Toyota Travo ยังมาพร้อมเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่ทันสมัย Toyota Connect ที่สามารถสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถจากระยะไกลการตรวจสอบสถานะน้ำมันระยะทางการขับและตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ระบบรถผ่านออนไลน์ได้โดยอัตโนมัติ เพื่อให้รถมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุดอยู่เสมอ ในด้านความสะดวกสบาย Toyota Travo Pickup Truck 2026 ยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน ระบบกรองอากาศ PM 2.5 ช่วยให้ภายในห้องโดยสารสะอาดและสดชื่นเสมอ พอร์ตชาร์จ USB Type C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนเพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสาร ระบบเสียงแจ้งเตือนและคำสั่งเสียงในรถสามารถสั่งงานได้ด้วยภาษาท้องถิ่นเพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้น ด้านหลังของกระบะมีไฟเลดส่องสว่างบริเวณพื้นที่บรรทุกเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกในตอนกลางคืน นอกจากนี้โตโยต้ายังติดตั้งระบบกันน้ำภายในกระบะเพื่อให้สามารถล้างทำความสะอาดได้ง่าย รวมถึงมีช่องเก็บเครื่องมือและอุปกรณ์เสริมที่ออกแบบมาอย่างลงตัว Toyota Travo Pickup Truck 2026 ยังให้ความสำคัญกับการประหยัดพลังงานด้วยเทคโนโลยี Eco Start Stop ที่ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อหยุดรถเพื่อลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ระบบไฮบริดอ่อน Mild Hybrid ยังถูกพัฒนาเพื่อเสริมพลังการขับเคลื่อนและเพิ่มความประหยัดอีกระดับ ในด้านการขับขี่จริง Toyota Travo ให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมได้ดี พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำเบรกทำงานได้อย่างมั่นใจและระบบกันสะเทือนให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มและความแข็งแรงได้อย่างยอดเยี่ยม เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้การเดินทางไกลรู้สึกสบายและเงียบสงบมากขึ้น สรุปแล้ว Toyota Travo Pickup Truck 2026 คือการยกระดับมาตรฐานของรถกระบะยุคใหม่อย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งทันสมัย สมรรถนะที่เหนือชั้นเทคโนโลยีที่ครบครันและความปลอดภัยระดับสูงเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการขับขี่ในชีวิตประจำวัน และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว Toyota Travo Pick Up Truck รุ่นปี 2026 จากช่อง Auto Verse ช่องของคนรักรถที่อยากรู้ลึกรู้จริง และรู้ก่อนใคร ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Verse และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ